สวัสดีครับทุกท่าน ไทยอุดรมาแล้วเด้อนี่พี่เพชรพามาดูน้ำตอน เช้าเด้อตอนนี้น้ำก็ นี่เข้ามาตรงถึงสะพานตรงนี้แล้วแหละ แต่ ทางพี่ๆพ่อๆเพื่อนก็มีกระสอบทรายมากั้น น้ำ ปิดน้ำไว้ บ่ให้เพิ่น น้ำเพิ่นลงลงในคลองเลยไหม ในบริเวณคลองแล้วก็ นี่ พี่ๆพ่อๆแม่ๆก็นี่ได้ขึ้นมาอยู่ตรงริมคลองเรียบร้อยแล้วนี่เพราะว่าข้างในอยู่น้ำไหล ข้างบนน้ำเยอะมากในหมู่บ้านน่ะน้ำน้ำเขามาแล้ว นี่เพื่อนก็อพยพขึ้นมาอยู่ตรงเต็นท์แนวเต็นท์ที่ทางเทศบาลเพื่อน เอามากางให้แล้วก็มา ไว้สำหรับให้ พี่ๆพ่อๆแม่ๆเด้อ ให้เข้ามา หลบแดดหลบฝน นี่ตอนนี้ก็ เป็นว่านี่ถนน ทาง เทศบาลเพิ่มก็มาทำถนนให้แบบ เอารถมาปรับมาแต่งมา ให้มันสะดวกในการ ที่สิไปสายมาสายสัญจรสิได้บ่เป็นหลุมเป็นบ่อให้มันเรียบ นี่ว่ารถ ทุกคันก็ ขึ้นมาอยู่บริเวณ มาจอดไว้ข้างเทิงถนนนี่แหละ เพราะว่าอย่างเพราะว่า น้ำมันจะเข้า พี่ๆเพื่อนก็เลยเอา รถขึ้นมาจอดไว้ทั้งเครื่องเด้อ นี่ ไปต่อเลยนี่พี่ๆพี่ เพื่อนก็พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็ ด้านนู้นก็จะมี เป็นเต็นท์ ของทางเทศบาลเป็นไอ้ยังก่อน กองอำนวยการเรื่องตรงนั้นนะเพื่อนจะมี ของที่หน่วยงานต่างๆเพื่อนเอามาไว้สำหรับช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็จะมีน้ำดื่ม มีน้ำดื่มมีอาหารแห้งเห็นไหม โอ้ของทานน้ำใจ จ้า โอ้ยเจอวัยรุ่นเต้นนะ ไปกันเนี่ยอย่างย้อนนะ อืมนั่นแหละเพื่อนก็จะมีทางหน่วยงานต่างๆเอาของมาไว้สำหรับช่วยผู้ ที่ได้รับผลกระทบเด้อนี่ตอนนี้ก็พี่เพชรก็อยู่กลาง ถนนบ้านเรานี่แหละหน้าบ้านลานอีเป็ดเรานี่แหละ ตอนนี้ก็ทั้งสัตว์เลี้ยงทั้ง ทั้งงัวทั้งอะไรเพื่อนก็เอาอพยพขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ที่สำคัญก็มีห้องสุขา ไว้สำหรับ อันนี้จำเป็นอันนี้จำเป็น ห้องน้ำห้องท่าไว้สำหรับอันเข้า ทางเทศบาลเพื่อนก็จัดไว้ให้ที่เรียบร้อยแล้วนี่ทางนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวเข้าร้าน บ้านร้านอีเป็ดพี่เพชรก็พามาดูน้ำกัน นี่ตอนนี้พ่อพ่อทีมช่างเพื่อนก็ ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยน่าจะเริ่มลงมือทำงานกันแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ มาแล้วเริ่มลงมือทำงานกันแล้วเด้อพ่อพ่อทีมช่างทั้งพี่โซดา แล้วก็ นี่เอานางลานมาอีกหนึ่งอันเพื่อจะมุ่งหลังคา นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนี้พี่เพชรก็จะปลูก ทยอยปลูกต้นไม้ไปเรื่อยเด้อ
ตั้งแล้วฟังนี่
นี่ตอนนี้ก็นั่งร้านเราก็มาพ่อพนอนนั่งร้านมาไว้สำหรับ เวลาทำงานจะได้ง่าย เอานั่งเงือกว่ามากกี่มือนี่พ่อ
มือครับนั่นไงเคยมา
นั่งเงือกว่ามานั่งนั่งเงือกมือกันยังมา นี่นั่งร้านมาแล้วเด้อนี่ ตรงฝั่งนู้นก็มีอีกหนึ่งอัน ตอนนี้พี่เพชรก็อยู่ในซุ้ม ซุ้มแรกเด้อซุ้มปะทอง วันนี้น่าจะได้มุงอยู่หรอกมุงหลังคาเพราะว่าพ่อเพิ่นสั่งสังกะสีมาเรียบร้อยแล้ว นี่ด้านบนซุ้มที่สองแล้วก็น่าจะ วันนี้น่าจะซุ้มสองกับซุ้ม ซุ้มสามเด้อเพราะว่า น่าจะขึ้นมุงวันนี้แหละมุงหลังคาวันนี้แหละ
รถตามแม่นตาเฮีย
โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆแล้วเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปกันเด้อบ๊ายบาย